พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริงที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบห้า กันยายน คริสตศักราช สองพันยี่สิบห้า คำพยานชีวิตโดยคุณไทเลอร์ ไมเออร์ส โอไฮโอ สหรัฐอเมริกา ในหัวข้อเรื่องของประทานแห่งการหัวเราะ และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในฟิลิปปีบทที่ สี่ ข้อ สิบเก้า และพระเจ้าของข้าพเจ้าจะประทานสิ่งสารพัดที่พวกท่านขาดอยู่นั้น จากทรัพย์อันรุ่งเรืองของพระองค์ในพระเยซูคริสต์ คุณไทเลอร์ ไมเออร์ส เป็นพยานว่า
เป็นวันที่แย่มากในที่ทำงาน ผมรู้สึกเหนื่อยล้าและเครียดจากการทำงานที่เร่งรีบ หูฟังที่ใช้ป้องกันเสียงก็แน่นอึดอัด ส่วนเสียงเครื่องจักรที่ดังกึกก้อง ก็ยิ่งทำให้อาการปวดหัวแย่ลง สายการผลิตของเราล่าช้าไปเกือบสิบชิ้นแล้ว ในขณะที่ยังมีชิ้นงานใหม่เข้ามาในสายพานอีก ผมนึกอยากยอมแพ้และกลับบ้านเสียให้รู้แล้วรู้รอด แต่ระหว่างพักช่วงแรกของวัน ผมอธิษฐานว่า ข้าแต่พระเจ้า ข้าพระองค์มาไกลขนาดนี้แล้ว ขอทรงโปรดช่วยให้ข้าพระองค์ผ่านช่วงเวลาที่เหลือนี้ไปได้ด้วยดี เมื่อกลับไปยังสายพานผลิต หลังจากพัก สถานการณ์ก็ยังไม่ดีขึ้น เรายังต้องเร่งมือ และดูเหมือนไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย พอถึงเวลาพักช่วงที่สอง ผมรู้สึกเหมือนจะระเบิด ครั้งนี้ผมอธิษฐานอีกว่า ข้าแต่พระเจ้า ข้าพระองค์ทนไม่ไหวแล้ว ได้โปรดช่วยข้าพระองค์และคนอื่นๆด้วย ถ้าพระองค์ไม่ทรงทำอะไรสักอย่าง ข้าพระองค์คงจะหมดสติไปเป็นแน่ ผมเดินกลับไปที่สายการผลิตอย่างหมดแรง เพื่อนร่วมงานยังคงพยายามเร่งงานให้ทัน แต่ก็ไม่มีผลอะไร แทนที่จะรู้สึกเครียดแบบเดิม แต่ผมกลับหัวเราะออกมา ทั้งที่ไม่มีเหตุผลที่จะหัวเราะออกมาเลย แต่เสียงหัวเราะก็ไหลออกมาเหมือนน้ำจากลำธาร และความสงบสันติที่ตามมาก็เป็นเหมือนการปลดปล่อย เมื่อถึงเวลาเลิกงาน ยังเหลือชิ้นส่วนอีกสิบชิ้น บนพื้นสำหรับกะดึก ซึ่งหัวหน้างานไม่พอใจนัก แต่ความเครียดหงุดหงิดใจที่ผมเคยมีนั้นหมดไปแล้ว ของประทานจากพระเจ้าคือเสียงหัวเราะ ซึ่งมาในเวลาที่ผมรู้สึกว่าจะไปต่อไม่ไหวได้อย่างพอดี ข้อคิดสำหรับวันนี้ ของประทานแห่งเสียงหัวเราะของพระเจ้า ทำให้ภาระเบาลง และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน เพื่อคนที่ทำงานในสายงานการประกอบชิ้นส่วน ข้าแต่พระบิดาผู้สถิตในสวรรค์ ขอบพระคุณสำหรับของประทานแห่งเสียงหัวเราะ ที่ทำให้ชีวิตมีความอดทน และมีความชื่นชมยินดี อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สี่ สาม แปด หนึ่ง ต่อ หนึ่งหนึ่งสอง ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ